สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายสุภูสุคนครับผมสวัสดี เอฟ ซี ช่างน้อยพาเพลินครับผม ครับพี่น้องมื้อนี้มีภารกิจ จากยายทวดครับผมจากยายทวดนะครับเนาะ ว่าให้สร้าง สร้างน้อยกับ แฟนพี่หมีสร้างพรครับผมมาเห็นอย่างนะพี่น้องเนาะไปติดตามชมกันครับผม ครับพี่น้อง มาแล้วครับอันนี้ช่างพรครับพี่น้องช่างพร
สวัสดีครับพี่น้อง
ครับ ช่างใหญ่ครับผมวันนี้รับภารกิจจากยายทวดชาแนลพี่น้องยายทวด เพิ่นให้มาติด มาติดจานจานรับสัญญาณนะครับเนาะจานรับสัญญาณทีวี ที่บ้านน้องเคทนะครับเนาะ บ้านน้องเคทพี่น้องนะ พอสร้างหน่อยนี่มาเบิงมาเพิ่นนะครับเนาะมาเบิงมาจับหันนี่ใช้เพิ่นนะครับเนาะ นี่ครับ นี่ครับรถสร้างพร ติดจานติดแอร์ติดทุกสิ่งทุกอย่างให้เพิ่นครับผมเฮ็ดได้ทุกอย่างแล้ว รับงานทั่วราชอาณาจักรช่างพร สร้างพรเป็นแผลครับพี่น้องสร้างพรกับแฟนพี่หมีนันทิดาล่ะครับพี่น้อง พี่น้อง เอฟ ซี ที่ได้ดูนะพี่น้องเนาะ ได้ดูดูเพียงมือเพิ่นครบเลยครับพี่น้อง ครบเซตเลย มาเบิ่งกันว่าไปติดจานแบบรุ่นไหนนะครับเนาะ เดี๋ยวสั่งหน่อยเก็บภาพบรรยากาศให้เพิ่นให้ เอฟ ซี เบิ่งพี่น้องเด้อเมื่อกี้น้องเคสเพิ่นมาเปิดบ้านให้แล้วครับเพราะว่าน้องเคสเข้าไปอันอำเภอ ไปธุระกับปารุ่นนะครับนะครับ จานรุ่นนี้นะครับพี่น้อง จานรุ่นนี้ ก็ที่ติดจานก็ที่ ติดเข้าไปข้างในเลยครับพี่น้องติดติดไปอยู่ประมาณซ้ำนี่ครับผมประมาณฟังพี่ ติดฟังพี่ ข้างๆนะครับใช่ค่าครับผม ติดไปข้างนี่แหละครับพี่น้องติดไปข้างๆนะครับเนาะ ถ้าติดติดไปฟังพ้นที่บางต้นขามพุ่นว่าก็ได้ว่าติดไปฟังนี่ ครับ ตอนนี้ก็โอ้กระแดดครับพี่น้องแดดแดด แดดมากเลย อันนี้เป็นบ้านบ้านน้องเคทนะครับเนาะบ้านน้องเคทหลังสีแหล่ๆเลยพี่น้อง ฟังข้างนี้ข้างหลังหนึ่งข้างๆนี่เป็นสำนักงานครับผม สำนักงานแสงทองฟินแลนด์นะครับเนาะบ้านพักแสงทองฟินแลนด์ครับผมนี่ครับ เป็นสำนักงาน ฝั่งไฟข้างล่างก็จะเป็น ทงไฮทงหน้าครับทุ่งนานะครับเนาะเดี๋ยวให้สร้างพ่อน สร้างพ่อนเตรียมอุปกรณ์ครับผมเดี๋ยวจะสร้างหน่อยเก็บภาพบรรยากาศบนเรือพี่น้องเด้อ ครับสร้างเพิ่นประกอบแล้วพี่น้องมาเลย ประกอบจานดาวเทียมนะครับเนาะ พี เอส ไอ โอ้แดดคักแดดเนี่ย แดดฝนคือ กรอบติดตั้ง สองร้อยมาให้กำลังใจพี่น้อง <laughs> ให้กำลังใจสร้างพร
เดี๋ยวสร้างหน่อยก็ไปได้สร้างเดี๋ยวจะเป็นสร้างแถวนี้ครับ
ครับผม <laughs> เบิ่งเขาเดี๋ยวเป็นสร้างพร
เป็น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 
ครับสร้างพรเพิ่นติดตั้ง อุปกรณ์ครบเสร็จนะครับผมมีเครื่องวัดนู่นนี่นั่นโอ้เห็นเบิ่งเครื่องวัดเพิ่นดีครับ มีสัญญาณแบบดีเลยครับผมเห็นหมดเลย สัญญาณยิ่งสัญญาณดาวเทียมไปเลยเขาเห็น ครับติดจานรุ่นนี้แหล้วพี่น้อง จานรุ่นนี้แหละนี่
เพื่อเพื่อความสบายใจของลูกค้ามันต้องมันต้องมี
พีเอสไอ จังเป๊ะเนาะ
มันอุ่นใจ
ครับผมเป๊ะเลย
อย่างน้อย
เครื่องวัดของสร้างพรเห็นมันเห็นสัญญาณพอนี่พี่น้องเห็นสัญญาณยิ่งมาเลยนะพี่น้อง ครับผมเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งเรือพี่น้องเด้อเป็นช็อตเป็นช็อตไปครับผมประกอบเสร็จแล้วครับผมประกอบเสร็จแล้วนะครับนี่ครับประกอบเรียบร้อยแล้วไปตั้งเสาโอ้แมนไปตั้งเสาพี่น้องมันนี่ไปตั้งเสาให้ได้ฉากก่อนมาสั่นสร้างว่า มาติดตามเบิ่งว่าสิติดจุดซื้อได้ครับพี่น้อง ตั้งเสาให้ได้ฉากแล้วก็จะ เอานี่แหละครับคือจานขึ้นครับผม ครับสร้างพร สร้างพรเฮ็ดเป็นทุกอย่างเลยพี่น้องสร้างพรเฮ็ดเป็นทุกอย่าง ติดตั้งแอร์แน่ เฮ็ดได้ทุกอย่างครับผมครบวงจรเลยครับผม ครับติดซื้อนี่ครับผมนะ ว่าเพิ่นบัตรเบิ่งแล้วนะครับเนาะ ยิ่งเบิ่งแล้ว ว่าซื้อนี่ท่านว่า นะครับ เดี๋ยวเสาขึ้นไป นะครับ ครับผม ติดตั้งฐานเรียบร้อยแล้วครับผมเราจะเอาจานขึ้นพี่น้องมาเนี่ย จานขึ้นแล้วนะครับเนาะ สร้างเพิ่นเฮ็ดประจำแล้วก็คล่องพี่น้องเพิ่นเฮ็ดปั๊บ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 ข้าวเดียว สร้างหน่อยนั่งให้กำลังใจครับผม <laughs> ให้สร้างพ่อเพิ่นลุย ครับ ติดตั้งจานในตำแหน่งในฉากก็โอเคเพิ่นว่าสร้างเพิ่นว่า จูนหาแป๊บเดียวครับผมครับ เดี๋ยวเพิ่นว่าช่างนะครับเนาะ สมชื่อว่าสร้างให้ข้าวเดียวกันแล้ว เขาไปเรื่องห้องพี่น้องมัน โยงโยงไปเรื่องห้อง ห้องน้องเคส ครับผม มีแนววัดอย่างดีด้วยพี่น้อง มัน อืมแน่นอนขนาด ครับพี่น้อง นี่ครับจอ แน่นอนว่าพี่น้องสร้างเพิ่น ได้ยินเสียงพร้อม
ได้ก็คุณภาพได้เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์นะก็พอเบิ่งอยู่ดอกเจ็ดสิบสาม
โอ้ ย เจ๋วเลยเนาะ สุดยอดเลยครับผม
ช่องปกติเฮาก็สิมี ตัวไปก็สิเป็น
โอ้นี่พี่น้องนะแนววัดของสร้างพร <laughs> ดีครับพี่น้องเนาะ
สามสาม
โอ้ครับเรียบร้อยแล้วพี่น้องมาเลย
ไปเที่ยวเล่นตกปลา Your mouth.
โอเคพี่น้อง
When you sneeze, don't forget.
เดินซ้ายทางพ่อมานี่
เดินซ้ายครับ
ครับผมเดินซ้ายพี่น้องมานี่ เดินซ้ายของห้องครับผม เรียบร้อย โอ้คือสัตว์เด่นดีนะ
ตัวนี้
สัตว์เจียนนั่นละ
แต่ช่องทีวีทั่วไป
โอ้
ถ้าตรวจตรวจสอบคุณภาพสัญญาณ
นี่ไว้เลยครับพี่น้อง คือมือครบเครื่องมือครบเลย
ค่าสัญญาณ
อืม
เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ค่าคุณภาพ
ครับผม
เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
โอ้สุดยอดพี่น้องสุดยอด
ถือประมาณนี้ก็ถือว่า สบายใจได้หายห่วง
ครับผม ถือว่าโอเคไหมครับนี่
โอเคครับ
โอเคเดินสายแล้วมันเนาะ โอเคครับพี่น้องได้สิเดินสายพี่น้องมันครับ เดินสายสัญญาณพี่น้องมันนี่ เดินสายสัญญาณเข้าห้อง ผ่าน ไปในฝา ผ่านเข้าไปในฝาพี่น้องเข้าไปในฝาจังเก็บเนี่ยจังงามเลยครับผม เก็บล็อกเข้ามุมดีๆครับพี่น้องนะ สร้างพรได้เห็นงามเลยครับพี่น้อง เดินสายคือ ครับซื้อทีวีมาใส่ดูได้เลยพี่น้องซื้อทีวีมาใส่แล้วก็เบิ่งได้เลยครับผม ก็สิเข้าไปด้านในดึงให้มันตึงครับผมดึงให้มันตึงพี่น้องก็ถือว่าแล้วครับผม นะครับ ถ้าว่าก็สิไล่เก็บสายก่อนส่วนนี้ ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยครับผม เก็บสายให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับเนาะ ครับ ฝีมือสุดยอดเลยครับสร้างพร ครับผม ครับพี่น้องเรียบร้อยแล้วครับผมติดตั้งจาน
รอแต่ทีวีไหม
ครับติดตั้งจานเรียบร้อยแล้วรอแต่ทีวีเพิ่นไปสื่อทีวีใหม่ยพี่น้อง ครับสร้างพอเรียบร้อยครับผม ภารกิจสำเร็จเรียบร้อยชัดเจนแล้วพี่น้องแจ๋วครับผม เรียบร้อยครับพี่น้อง ติดตั้งแบบว่า เป๊ะเป๊ะเป๊ะแล้วครับผมล่องเรียบร้อยครับผมรอแต่ทีวีเข้ามาหรือเสียบก็ได้เลยนะครับเนาะ ครับผมนี่ครับผมประมาณนี้พี่น้อง ครับก็สิไปเบิ่ง อ่า อีกอย่างหนึ่งอยู่บ้านของแม่แม่ปลารุ่นนะครับเนาะ ไปเช็คกันจานดาวเทียมเพิ่นกันครับผมครับวันนี้สร้างน้อยก็สิขอ จบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เท่ากันนะครับเนาะขอบคุณ เอฟ ซี ที่ดูคลิปจนจบไม่ข้ามโฆษณา สุดท้ายนี้ช่างน้อยขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับพบกันที่หน้าพี่น้อง